ตรงนี้เย็นมากเลยเพื่อนอยู่บนข้างบนต้นไม้ อยู่บนเขา เย็นมากเลยเพื่อน ถ้าว่าหน้าหนาวก็จะมีหิมะตก มีคนขึ้นไปเล่นอันนั้นนั่นเพื่อนที่เขาเรียกอะไรนะ แบบว่านั่งแล้วก็มีห้อยโอ้ไม่กล้าเล่นแล้ว ข้ามไปข้ามมาตีดวีดวีดเนี่ย ตรงนี้อีกมุมหนึ่งเพื่อนจากข้างบน ถ่ายสู่ข้างล่างรถจอดอยู่ข้างล่างนู้นไปหา พากันไปหากินข้าวแล้วเพื่อนแล้วก็กลับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะกดไลค์กดแชร์เห็นวิวงามๆก็กดแชร์ เพื่อนๆได้ชมบ้างก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ เริ่มชิเหมือน